สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงการใช้ตารางบาลีนะครับใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ก็จะมาพูดถึงตารางบาลี ตารางบาลีนะครับก็จะมาพูดถึงความสำคัญของตารางบาลี นะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างของบาลีบ้างว่ามีอะไร มาดูตรงนี้ครับ บาลีนี่นะครับจะมีอยู่ห้าวรรคนะครับบาลีจะมีอยู่ห้าวรรคนะครับตรงนี้ผมอยากให้จำนิดหนึ่งนะครับตรงนี้ วรรกะก็จะเกิดที่คอนะครับวรรคจะเพดานวรรคตะปุ่มเหงือก วรรคตะเกิดที่ฟันนะครับวรรคปะเกิดที่ริมฝีปากตรงนี้นะครับสำคัญมากนะครับ ส่วนเศษวรรค เศษวรรคคืออะไรครับเศษวรรคคือส่วนที่เข้าไปอยู่ในตารางบาลีไม่ได้นะครับก็เลยเป็นเศษวรรค ทีนี้ ประเด็นมีอยู่แค่นี้ครับแต่ว่าเวลาเราท่องนะครับนิดนึงนะครับทบทวน เวลาเราท่องนะครับเราก็จะท่องว่ากะขะคะคะงะ จะฉะชะชะยะนะครับตะทะทะทะนะ ตะทะทะทะนะแล้วก็ปะผะผะพะมะนะครับอันนี้เป็นส่วนของตารางบาลีถามว่าตารางบาลีมีแค่นี้ไหมก็มีแค่นี้ครับแต่ว่าเวลาใช้จะมีสูตร นะครับจะมีสูตรในการใช้นะครับ อย่างอย่างผมขออธิบายอธิบายสูตรแรกก่อนนะครับ สูตรแรกนี่ครับเขาบอกว่า พยัญชนะแถวที่หนึ่งก็คือวรรคกะนี่นะครับ จะต้องตามด้วย แถวที่หนึ่งและแถวที่สองนะครับ ตัวที่หนึ่งนี้นะครับเป็นตัวสะกดนะครับกะเนี่ยนะครับเป็นตัวสะกด จะต้องตามด้วย แถวที่หนึ่งและแถวที่สองครับก็คือตามด้วย กอไก่และก็ขอไข่นะครับ ทีนี้เรามาดูครับ สักกะครับสักกะ สักกะ สักกะนะครับ สักกะในที่นี้คือ กอไก่เป็นตัวสะกดถูกไหมครับ ตามด้วยกอไก่ นะครับกอไก่เป็นตัวสะกดตามด้วยกอไก่ดังนั้น สักกะเป็นคำอะไรครับสักกะครับ ใครเข้ามาดูแล้วนะครับสักกะครับสักกะเป็นคำบาลีนั่นเองครับ อันนี้คือสูตรที่หนึ่งนะครับ ผมจะไม่ขออธิบายสูตรทั้งหมดนะครับเดี๋ยวจะตัดไปคลิปที่สองนะครับแต่อันนี้ผมขออธิบายสูตรสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับสักกะเป็น บาลีนะครับสักกะเป็นบาลี สัตตะครับสัตตะเป็น บาลีครับ นิสิตครับนิสิตนะครับ เป็น บาลีครับกีทาครับเป็น สันสกฤตครับ สันสกฤตเขาบอกว่านะครับในสูตรก็คือ จะนิยมใช้ทอมนโทนั่นเองนะครับดังนั้นถ้าเราจำสูตรได้เรา กาไปเลยครับเป็น สันสกฤตนั่นเองทีนี้สูตรบาลีเป็นยังไงครับบาลีผมมีวิธีการสังเกตให้ทุกคนนะครับที่เข้ามาดู ง่ายๆนะครับวิธีการสังเกต และมักจะ เป็นประเด็นข้อสอบนะครับก็คือ ประเด็นข้อสอบเรามาดูกันครับเรามาดูกัน สังเกตตรงนี้นะครับให้สังเกตตรงที่ ตอเต่าเราจะเห็นอะไรไหมครับตอเต่ากับตอเต่า สอเสือกับสอเสือนะครับกอไก่กับกอไก่ ซึ่งมันจะเป็นประเด็นในการสังเกตทำข้อสอบนะครับ ถ้าเราสังเกตปุ๊บเรากาเลยครับเราไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับ ประเด็นที่จะตัวซ้ำกัน เป็นบาลีสูงครับแต่ถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าโอกาสที่จะเป็น บาลีมีสูงครับดังนั้นขอให้กาเลยนะครับ เป็นบาลีนะครับส่วนกีทา นะครับเป็นสันสกฤตทีนี้ตารางบาลีมีอยู่แค่นี้สูตรการใช้ก็จะมีอีก หลายสูตรนะครับเดี๋ยวผมจะอัดคลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นการ แกะคำบาลีสันสกฤตอย่างละเอียดเลยนะครับคลิปนี้ถ้าใครเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วกดถูกใจให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดถูกใจให้ด้วย คลิปนี้จะเป็นตารางบาลีใครที่เพิ่งเข้ามาแล้ว อ่านคำบาลีก็เยอะแล้วแต่ว่าเพิ่งเคยเห็นตารางนี้ ผมบอกเลยนะครับว่าตารางนี้เนี่ยมีความสำคัญมากเพราะว่า เราจะใช้ในการสังเกตคำบาลี ทีนี้ถ้าเราไม่จำตารางนี้ ได้ไหมสำหรับผมนะครับ ผมคิดว่า เราต้องจำเพื่อที่จะ สังเกตคำบาลีแม่นยำมากขึ้นถ้าเราไม่จำมันก็จะทำให้เรา ไม่สังเกตไม่ได้นะครับอันนี้คือจากประสบการณ์จริงเลยเราต้อง จำนะครับยังไงเราก็ต้องจำนะครับ ในตารางบาลีสันสกฤตนี้แต่ว่า บางคนจะไปสับสนตรงสูตรนะครับหลายคนหลายคนไป ใช้สูตรสับสนกันเพราะว่าสูตรค่อนข้างซับซ้อน นะครับต้องเข้าใจนิดนึงว่าสูตรค่อนข้างค่อนข้างซับซ้อนดังนั้นการที่เราจะ ใช้ตารางบาลีนี่ก็เป็นอุปสรรคของใครหลายคนที่จำไม่แม่น นะครับจำไม่แม่นก็ ทำให้ทำข้อสอบไม่ได้ นะครับ ก็ประเด็นวันนี้ก็จะเป็นตารางบาลีนะครับสำหรับใครที่ เพิ่งเคยเห็นตารางนี้ก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับก็มี การศึกษาอยู่มากมายนะครับทั้งอินเทอร์เน็ตทั้งหนังสือนะครับมีอยู่มากมายก็ขอให้ไปสังเกตแล้วก็ไป ศึกษาอีกทีหนึ่งนะครับแต่คลิปหน้าผมก็จะมาพูดถึงการใช้สูตรบาลี นะครับแล้วก็จะมาทำ คลิปสันสกฤตอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ ทำคลิปใหม่นะครับออกมาเรื่อยๆใครที่เข้ามาหรือเพิ่งเข้ามานะครับก็ติดตามได้นะครับเพราะว่าก็เป็นความรู้ของเรานะครับเวลาเราจะ ไปสอบอะไรนะครับได้หมดนะครับทั้ง มัธยมนะครับสอบ อะไรได้หมดนะครับคือเป็น หัวใจเลยนะครับในในคำบาลีตรงนี้นะครับเป็นประเด็นที่น่าออกข้อสอบบ่อยมาก นะครับ ใครเข้ามาก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ